คุณตูนกัมปนาทนะคะ คุณตูนกัมปนาทนี่คือทำแบรนด์ช็อกโกแลตมานานแล้วยังคะ
1 ปีแล้วครับ
1 ปีแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะคะก็มีแบรนด์ของตัวเองก็คือ
<laughs> คาวคราฟ
คาวคาฟทำไมถึงชื่อนี้คะ
ก็ KAOKAF เพราะว่าก็มาจาก cacao นะครับ แล้วก็เป็นงาน craft นะครับ
น่าสนใจมากนะคะ
แก้วแรกคือเราเอาช็อกโกแลตที่ได้มาจากเมล็ด ของที่ปลูกที่ลำปาง ครับเรามาชงเป็นช็อกโกแลตร้อนนะครับให้พี่หนิงลองทานดู
อันนี้ก็คือเป็นนี่คือสูตรอะไรนะคะตูน
อันนี้เราใช้ช็อกโกแลต dark 70% คำว่า dark 70% ก็หมายถึงว่ามี cacao อยู่ในนั้นเนี่ย70 แล้วก็อีก 30% ก็คือ น้ำตาลเพื่อให้ความหวานมันนะครับเพื่อได้ทานง่ายขึ้น ก็ผมก็ตัวเอา dark ตัว 70 เนี่ยมาชงนมร้อน นะครับก็เป็นช็อกโกแลตร้อน
แล้วหน้าตา dark 70แบบกับ dark อันอื่นมันต่างกันยังไง
ไม่ต่างครับดูหน้าตามันก็จะไม่รู้เท่าไหร่นี่ก็คือ
แล้วก็แท่งก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ
นะครับเป็นแท่งเล็กๆอย่างนี้ แล้วเวลาเราสับเราก็จะเอามาสับให้มันหยาบๆแล้วก็เอาไปชงกับนมร้อน
อ๋อ
แต่นี่เราก็มีเครื่องชงมานะครับเครื่องชงก็จะเป็นตัวนี้
แล้วก็ชง
ก็มันสะดวกมากเลยคือมันตีฟองนมกับทำความร้อนในเวลาเดียวกัน
ไหนดูซิ
ทุกคนอาจจะรู้จักเครื่องตีฟองนมที่เป็นก้านๆเนาะแต่ว่ามันไม่ได้ทำความร้อนด้วยแต่เครื่องตัวนี้มันทำความร้อนแล้วก็ตีฟองนมในเวลาเดียวกัน
อันนี้ชิมได้เลยไหม
ได้เลยครับผม ต้องดมก่อนนะครับ เอาขึ้นมาแล้วก็ เสกกลิ่นก่อน เสกกลิ่นก่อนแล้วค่อยจิบ คือเวลาไปขายเนี่ย คนไทยเราจะชอบติด เครื่องดื่มเย็น ใช่ไหมครับก็จะชอบสั่งชงเย็นไปให้แต่การที่เราชงเครื่องดื่มเย็นเนี่ยมันจะไม่มีอารมา กลิ่นมันจะไม่ได้ texture ก็จะไม่ได้การแตะลิ้นฟองนมอะไรเนี่ยใช่ครับใช่
นี่มันข้นมากเลยนะ ข้นมากเลย
มันจริงๆแล้วมันไม่ได้ข้นแต่ด้วยการที่เราตีเป็นฟองนมมาฟองนมมันทำให้เกิด
ตีเป็นฟองนม
volume ในปาก
เออจริง
มันทำให้เกิดความ rich ขึ้นมาแต่จริงๆมันไม่ได้ข้นแล้วก็ปริมาณไม่ได้เยอะเลย น้อยมาก ขมไหมครับแต่ผมมี dark 100% มาวันนี้เดี๋ยวจะให้
อันนี้ dark 100%
ใช้คำว่า dark เนี่ยมันจะมี น้ำตาลกับ cacao อยู่ในนั้นนะในเปอร์เซ็นต์ที่เราเรียกแหละสมมติ dark 70% ก็คือมี cacao 70 มีน้ำตาลอยู่ 30 ถ้า dark 50 ก็คือมี cacao 50 น้ำตาล 50 ดังนั้นการที่มีน้ำตาลมากหรือน้อยเนี่ยมันช่วยให้เราทานง่ายหรือทานยากแค่นั้นเอง craft chocolate เนี่ยเราไม่ได้เน้นว่า เราจะมา process ยังไงให้มันอร่อยแต่เราจะเน้นเหมือนกับเมล็ดกาแฟสดอ่ะก็คือเมล็ด origin ที่ไหนก็จะมีเอกลักษณ์รสชาติของที่นั่นเลย นั้นเราจะไม่ไปปรุงแต่งรสชาติมันให้มันอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ว่าเราจะว่าเอ้ยรสชาติจากเชียงใหม่เนี่ยcharacter เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
รสชาติจากทางประจวบ character ก็จะเป็นอย่างเงี้ยทางอีสานก็อาจจะมี character อย่างนี้นั้นความสนุกสนานของมันก็คือเราก็จะได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆว่าเอ้ยวันนี้ลองเมื่อกี้ที่แก้วที่เมื่อกี้
เมื่อกี้คือของที่ไหน
คือลำปาง
อ๋อ
ลำปางเดี๋ยวให้พี่หนิงถึงบอกให้เอาแก้วเล็กๆมาเดี๋ยวพี่หนิงจะได้ลองว่า
จริงอย่างนี้อิ่มแย่เลย
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนไปเชียงใหม่แล้วเนี่ยรสชาติเป็นยังไงอะไรพวกนี้นะหรือกระทั่งวิธีการชงอันนี้ผมชงนมเนาะ
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวจะชงน้ำร้อนให้ดู
ที่บ้านจะทานนมธัญพืชกับนมอัลมอนด์ทำไม่ได้เหรอมัน
ได้ครับได้
ไม่อร่อย
อร่อยครับแต่ว่า
แต่มันไม่ข้นเหมือนนมวัวอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องเพราะว่า
อ๋อ
พอปริมาณไขมันมันน้อยเนี่ยเวลาเราตีฟองขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ rich ไม่มี volume ขึ้นมา
อืมอืมอืม
แต่ว่ามันเข้ากันนะเอาเข้าจริงมันเข้ากันเพราะว่า
มีนมวัวอยู่นิดเดียวหมดไปแล้ว
cacao มันคือพืชใช่ไหมเราใช้กับนมพืชเนี่ยมันก็จะมีความแบบพืชกับพืชไปด้วยกัน
อืมอืม
เดี๋ยวลองนี่
อ่ะลองดูสิ
เอามัน
อ่ะทีนี้ลองเป็นนมอัลมอนด์
อัลมอนด์กับ dark
อืม
ร้อย
อืม
หอมไหมนมอัลมอนด์จะหอมมากนี่เราก็เอาอันนี้ช็อกโกแลต
หอมมาก
dark 100% นะครับผมก็เอามาหั่นหยาบอย่างนี้ เนี่ยมันตัดละเพราะว่ามันได้ความร้อนละ ทีนี้มันก็จะค่อย blend กันเข้าไป
อืม
มันก็จะเนียนขึ้นเนียนขึ้นขณะที่ฟองมันก็จะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น โอเคเรียบร้อยครับ
หมดแล้ว
อ่ะนี่คือ dark 100ครับจะไม่มีความหวาน
นี่คือดาร์กร้อย
ถ้าจะหวานบ้างก็คือความหวานที่เกิดจากนมที่ผมว่า
มาชิม เฮ้ยพี่ชอบ
มันไม่ขมมันไม่ขมแบบแห้งๆฝืดๆใช่ไหมมันจะเป็นความขมแบบละมุนละมุน
ชอบ ขมละมุนอืม
หอมๆอ่าฮะ มันจะไม่เหมือนเราเอาผงโกโก้มาชง 100% ที่ไม่ใส่น้ำตาล
อืม
นั่นจะเป็นขมขมแห้งฝืด
อืม
อันนี้จะเป็นนวลนวล ละมุนละมุน
เฮ้ยอร่อยอร่อย อืม ดาร์กช็อกโกแลต100%ค่ะ อร่อยมาก อร่อยอร่อยคืออันเมื่อกี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นนมวัวใช่ไหม
อืม
มันก็จะมีความข้นในอีกแบบหนึ่ง
อืม
แล้วก็มันมีความหวานอยู่ส่วนอันนี้เนี่ยไม่มีความหวานมันก็จะเป็นดาร์กช็อกโกแลตมันจะเป็นช็อกโกแลตเนื้อ ข้นๆเนียนๆเลยแล้วก็ มันข้นน่ะตูนคือด้วยความข้นเพราะด้วยการตีฟองด้วยแหละใช่ไหมอันนี้คือมันเป็นความข้นอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่คนไม่กินหวานชอบก็คือมันไม่หวาน
ใช่ใช่ อืมแต่จริงๆความระดับความข้นเราทำได้มีปรับได้มากกว่านี้สมมุติว่า ตัวผมอะไม่เป็นคนชอบข้นแต่เนี้ยอันเนี้ยผมจะเรียกว่าไม่ข้นสำหรับตัวผม
เหรอ
เพราะมีบางร้านเนี่ยชงข้นกว่านี้อีกคือหนืดเลย แล้วก็มันก็จะตัวผมนะรู้สึกว่ามันจะเหนอะหนะกระพุ้งแก้มตกหนักปากไป
เหรอเหรอเหรอ
ใช่ครับมันจะเคลือบหมดเลยอะเป็นอะไรที่เคลือบหมดเลยวิธีนั้นทำได้โดยที่หนึ่งก็คือใส่ช็อกโกแลตเพิ่มไปหน่อยนะครับเมื่อกี้ผมใส่ไปต่อ
อืมอืม
portion ที่ทำเนี่ยสองแก้วเนี่ย ก็ประมาณ 20 20กรัม ถ้าผมใส่ไป30-40กรัมในร้านที่พรีเมียมพรีเมียมอะครับที่อาจจะขายแก้วละ180
อืม อืม
200อะไรพวกเนี้ยเขาอาจใส่ถึง40กรัมซึ่งมันก็จะทำให้ข้นอีก
อืม
อันที่สองก็คือนมที่เราเอามาใช้ถ้าเป็นนมที่มีไขมันสูง ยี่ห้อที่มีไขมันสูงพอเอามาตีอย่างนี้แล้วมันจะข้นมากเลย
อื
ผมใช้นมหลายชนิดมาลองดูก็
ม
ปรากฏว่าพบว่าบางยี่ห้อเนี่ย โหข้นแบบไม่มีเหตุผลเลยข้นหนืดเลย
เนอะ
เออนั้นแล้วแต่คนชอบ
อ่า แล้วแต่คนชอบพี่ว่าใช่
ใช่ เดี๋ยวเรามาชงน้ำร้อนไหม
อ่ะดูสิ
ชงน้ำร้อนพี่จะเอา 100% แต่ว่า70%ก่อนที่ชงน้ำร้อน
ชงน้ำร้อนหมายความว่า ชงน้ำร้อนแบบไม่ผสมนมเลยอย่างเงี้ยเหรอเอาสิเอาสิอ่ะเราน่าสนใจเผื่อ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เผื่อคนที่ไม่ทานนมนะ
แต่นี่ยังเหลืออยู่ กาแฟ ดำที่พี่หนิงชอบดื่มมาแหละ
เออเหมือนกาแฟดำ
อืม จะเป็น texture ประมาณนั้น
เหมือนกาแฟดำ ไม่คือเรากินแบบว่าพอใส่นมตีไปด้วยมันก็เหมือนกินคาปูชิโน่
ใช่ครับ
เหมือนกับเวลาเราไป ตามร้านกาแฟแล้วก็สั่ง อะไรอะโกโก้ร้อนก็จะเป็นรสแบบที่เขาตีนมน่ะอยู่ในร้าน
อืม
ก็คือเป็นการแบบได้กลิ่นได้รสของช็อกโกแลตแบบตรงตรง
อือฮึ
ตรงไปตรงมาไม่มีอย่างอื่น
อืมอืมอืม
มันคือแบบอยากกินดาร์กช็อกโกแลตใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง อืม
อ่ะดาร์กช็อกโกแลตชงใส่น้ำร้อนมันก็ตรงไปตรงมาแต่พอใส่อันอื่นปุ๊บมันเพิ่มความละมุนละไมอะไรของมันเข้าไปใช่ไหม
อืม อืมอืม อืมอืม
แต่ว่าไอ้พอความละมุนละไมปุ๊บเนี่ย เป็นนมวัวก็อย่างที่ตูนบอกพี่คือว่ามันก็มีความข้นมันของนมวัวเสริมเข้าไป แต่ว่ามันไม่ได้ดึงความเป็นความเข้มของช็อกโกแลตลงนะมันแค่เสริม
ใช่ใช่ใช่
เออมันเสริมเข้าไป
นิปส์ เป็นชื่อเรียกของมันก็คือถ้าจะให้เข้าใจง่ายก็คือเมล็ดโกโก้คั่วกระเทาะเปลือก
เมล็ดโกโก้คั่วกระเทาะเปลือก
อ่าฮะ มันมีชื่อเรียกเฉพาะว่านิปส์
อืม
เหมือนกันพอนิปส์เนี่ยเอาไปบดจนละเอียดจนกลายเป็นของเหลวสีน้ำตาลแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้เรียกว่านิปเหลว
แล้วก็เรียกโกโก้ร้อนอยู่ดี
เราเรียกมันว่า เราเรียกว่าช็อกโกแลต
อ๋ออ๋อค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่านิปเนี่ยอย่างที่บอกพอมันเป็นไขมันเนาะ มันเมล็ด cacao เนี่ยมีไขมันอยู่50%พอเราเอาไปโม่เนี่ยมันจะไม่เป็นผง มันจะเป็นของเหลวเพราะน้ำมันมันออกมานะครับของเหลวสีน้ำตาลนั่นแหละเราเรียกมันว่าช็อกโกแลตมันมีชื่อเรียกของมัน
อืม
นะครับเหมือนกันเมล็ดโกโก้ที่คั่วเสร็จแล้วกระเทาะเปลือกเสร็จแล้วแตกเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยเขาฝรั่งเขาก็มีชื่อเรียกว่า nibs
นิปส์
ถ้าเราแบบหลุดพ้นจากการกินอร่อยอร่อยไปแล้วเนี่ยชงไปแล้วเนี่ยเราอยากกินต้นทางไปอีกไม่ต้อง process เลย
ลึก
เออไม่ต้อง process ไปเลยกินแบบถั่ว กิน nib ไปเลยเออ
ๆก็กินอย่างนี้ นี่คือหยิบเข้าปากเลยเหรอกินเป็นของเล่นเลยเหรอ
ใช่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 นี่ไงถึงเอาให้มาให้พี่หนิงกิน nib เนี่ยมีขายตาม Tops เยอะเลยครับแต่ว่าเป็นนำเข้ามาจากกาน่าจากเซาท์แอฟริกาเซาท์อเมริกา
อ๋อ
มันก็คือกินเหมือนถั่วนี่แหละครับ
อ๋อ
เขาจะเอาในโรงแรมหรูเขาจะเอาไปใส่ในสลัดโรย top สลัดเราก็จะมีรู้สึกว่าเฮ้ยมีกลิ่นอะไรคล้ายๆช็อกโกแลตอยู่ในนั้นแต่มันไม่ใช่มันไม่หวานนี่อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ เฮ้ยจริงจริงจริงรู้สึกได้ว่าเคยเจอมันใน สลัด
ใช่
เคยเจอมันในเมนูอื่น มันเราก็เลยไม่รู้จักมันอ๋อมันคือนิปส์
อ่า ใช่ครับแล้วมันจะมีรสชาติของช็อกโกแลตกลิ่นของช็อกโกแลตอยู่แต่กลิ่นมันจะไม่แรงมากเพราะว่ามันยังไม่ถูกบดให้ blend ให้ไขมันมันผสมกับตัวสาร
นี่ก็คือการชิมช็อกโกแลต KAOKAF ของคุณตูนนะคะสามารถที่จะไปอุดหนุนกันได้นะคะ
<laughs>
คือเขาทำงานประจำอยู่ด้วยดังนั้นเนี่ยก็ทั้งทำงานประจำแล้วก็เป็นผู้ที่หลงไหลในช็อกโกแลตหลงไหลในเมล็ดโกโก้แล้วก็การแปรรูปโกโก้มาเป็นผลิตภัณฑ์อันแสนอร่อยแบบนี้นะคะนี่ก็คิดค้นซุ่มอยู่นานนะคะกว่าที่จะออกมาเป็นแบรนด์แบบนี้แต่ก็ยังไม่เปิดตัวตุ้มตามนะคะเวลาที่จะไปเจอเขาเนี่ยก็ต้องไปตามงานแสดงสินค้าแล้วก็ออกร้านต่างๆล่าสุดก็เพิ่งเป็นงานอะไรคะ
ครับผม ที่ศูนย์เศรษฐกิจครับงาน Sustainable Expo ครับ
ก็สามารถจะไปอุดหนุนคุณตูนได้นะคะ KAOKAF นะคะ KAOKAF นะคะ KAOKAF KAOKAF ก็มีขายนี่ใน Shopee นะคะ Shopee สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ search ดูว่า KAOKAF นะคะ KAOKAF ค่ะวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย ดูกันย้อนหลังได้นะคะ
ครับ